วัตถุดิบอูต้องดีต้องใหญ่ต้องสด ลูกค้าอยากจะเลือกเองว่าเฮ้ยอยากกินล็อบสเตอร์ตัวนี้อยากกินปูทะเลแบบนี้เราเลือกได้ว่าเราอยากทำอะไรช่วงแรกๆนี่ลูกค้าเยอะมาก peak สุดนี่สามร้อยคิวได้ signature ของที่ร้านนะคะแกงคั่วปูทะเลนะคะปูก็จะแน่นมากแล้วเราก็ไปคั่วหอมแล้วก็มีรสเผ็ดนิดๆยำสามไข่นะคะที่ร้านเป็นไข่สามชนิดลงไปอยู่ในน้ำยำกั้งกระดานทอดกระเทียมเนี่ยเอาลงไปฉ่าลงไปผัดแล้วก็คลุกเคล้ากับกระเทียมเพราะกระเทียมที่ร้านจะค่อนข้างกรอบและมีรสชาติ ล็อบสเตอร์ที่ร้านถ้าเราอยากทานให้ได้รสสัมผัสเนี่ยเราก็สามารถทานเป็นซาซิมิได้เลยเลี้ยงเป็นเกือบทุกชนิดเลยค่ะอาหารมันก็จะสดใหม่ของเป็นกับของตายมันคนละรสชาติอยู่แล้วค่ะ ชื่ออูนะคะเป็นเจ้าของร้านซีฟู้ดคลับบางแสนค่ะ ก็ทำงานที่บ้านค่ะเป็นร้านทองก็วันหนึ่งก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอูเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยมากต่อให้ตลาดปลาของประเทศนั้นจะไกลขนาดไหนก็จะไปไปเพื่อไปดูว่าเขาเลี้ยงกันยังไงมันสดดีแล้วมันก็เราเลือกได้ว่าเราอยากทำอะไรก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเพราะที่ชลบุรียังไม่มีเอาตรงนั้นกลับมาทำเลยนั่งคุยกับเพื่อนว่าเอ้ยเรามาทำอะไรที่เราชอบกันดีกว่าก็เลยมาเปิดเป็นร้านอาหารธันวานี้ครบห้าปีค่ะ ตลาดปลาค่ะที่ทางร้านเรียกว่าตลาดปลาก็คือเป็นส่วนที่เอาไว้เลี้ยงอาหารทะเลเป็นๆทั้งหมดประมาณสิบกว่าชนิดค่ะอันนี้เป็น Canadian lobster ค่ะเป็น Canadian lobster ก็เนี่ยกล้ามเขาเนี่ยก็จะรสชาติเหมือนปูทะเลแต่จะอร่อยกว่าปูทาราบะค่ะเป็นปูทาราบะหรือว่าเขาเรียกกันว่าปูอลาสก้าส่วนมากเดี๋ยวนี้จะนำเข้ามาจากรัสเซียค่ะเพราะว่าอากาศเขาหนาวจะมีตลอดราคาของพวกนี้มันดีดขึ้นมาจนแบบโอ้โหต้องอยู่ที่ฤดูกาลค่ะแล้วก็อันนี้เป็นกั้งแก้วแต่เป็นกั้งแก้วตัวใหญ่ว่าจะเรียกว่ากั้งแก้วมังกรกันเร็วแล้วก็อันนี้เป็นหอยเชลล์ลูกค้าจะสั่งซาซิมิก็ได้หรือว่าเอาไปย่างชีสย่างเนยข้างบนก็จะเป็นกุ้งมังกรเจ็ดสีตั้งแต่รุ่นปู่กับรุ่นย่าเนี่ยก็จะมีเรือมีท่าของตัวเองคือทำมาตั้งแต่รุ่นนั้นแล้ว signature ของที่ร้านนะคะตอนนี้ที่ลูกค้าแทบจะทุกโต๊ะเลยแล้วสั่งนี้ก็จะมียำสามไข่นะคะที่ร้านจะใช้เป็นไข่ปูไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปลาเรียวกิวลงไปอยู่ในน้ำยำใส่กับน้ำปลาร้าที่พัชไรแล้วกุศลานึ่งซีอิ๊วที่ร้านเอาไปนึ่งเนี่ยเนื้อจะฟูแล้วเขาก็มีรสหวานในตัวเขาอยู่แล้วแกงคั่วปูทะเลนะคะที่ร้านก็จะใช้ปูทะเลแล้วก็นำไปปรุงแบบปูก็จะแน่นมากแล้วเราก็ไปคั่วเป็นแกงคั่วสูตรของทางร้านค่ะหอมแล้วก็มีรสเผ็ดนิดๆทานคู่กับยอดมะพร้าวกั้งกระดานทอดกระเทียมเนี่ยที่ร้านก็จะเลี้ยงกั้งเป็นๆเหมือนกันนะคะเอาลงไปฉ่าลงไปผัดแล้วก็คลุกเคล้ากับกระเทียมเพราะกระเทียมที่ร้านจะค่อนข้างกรอบและมีรสชาติทีนี้พอไปคลุกไว้กับเนื้อกั้งที่มันหวานมันเด้งอยู่แล้วมันก็เลยค่อนข้างลงตัวเลย ล็อบสเตอร์ที่ร้านจะใช้เป็น Canadian lobster นะคะถ้าเราอยากทานให้ได้รสสัมผัสเนี่ยเราก็สามารถทานเป็นซาซิมิได้เลยเขาก็จะมีความกรอบหวานค่ะจิ้มกับโชยุกับวาซาบิแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านเด็ดมากจริงๆอาหารที่ร้านเรามีอาหารจานเดียวด้วยอาหารก็เริ่มกันที่ประมาณหนึ่งร้อยบาท ช่วงแรกๆนี่ลูกค้าเยอะมาก ยังไม่ทันเปิดร้านเลยลูกค้าก็มารอคิวแบบพีคสุดนี่สามร้อยคิวได้สำหรับร้านอูอ่ะอูคำนึงถึงวัตถุดิบเป็นหลัก คือวัตถุดิบอูต้องดีต้องใหญ่ต้องสด คือถ้าของไม่ดีอูไม่กล้าเสี่ยงที่จะให้ลูกค้า แล้วมันมี feedback ที่ไม่ดีกลับมาแค่คนเดียวอูก็ไม่เอาแล้ว ครั้งแรกอูลงทุนไปไปประมาณ สิบห้า ล้าน เปิดไปได้สักพักหนึ่งกระแสตอบรับก็ดี สามสี่ เดือนนะอูก็ทำเพิ่มไปอีกประมาณ สิบ ล้าน ค่ะยังไงก็ขอฝากร้านซีฟู้ดคลับบางแสนไว้ด้วยนะคะ ถ้ามาจากทางกรุงเทพนะคะ ก็เลยตลาดหนองมนมาประมาณ สาม ไฟแดง ทางร้านไม่มีวันหยุดค่ะ เปิดทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดที่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง ห้าทุ่มนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิด สิบโมงถึง ห้าทุ่มค่ะช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห้า สาม หนึ่ง อยากให้ลองมาทานนะคะ อาหารซีฟู้ด แล้วก็ในบรรยากาศสบายๆ เป็นชายหาดส่วนตัว นั่งไปชิลๆ แล้วก็ทางร้านมีดนตรีสด ฟังดนตรีไปด้วยค่ะ